มาอีกเรื่องหนึ่งคุณไหมสิริกัญญาเนี่ยนะคะก็มีการออกมาโต้คุณตุ้งติ้งคนโต้คุณอุ๊งอิ๊ง
ดี
sorry คุณผู้ชมข่าวมันเยอะ
ไม่เครียด ดีไม่เครียด
ข่าวมันเยอะคุณผู้ชม
ดี ไม่ใช่ต้องบอกว่าสาเหตุที่คุณตุ้งติงเพราะอะไรรู้ไหม
ไม่ ทำไมไม่ตุ้งติ้ง
ผมให้พี่ซันนี่อ่านข่าวแทนผม
ใช่
ผมไม่รู้เรื่องเรื่องนี้
อีนิกกี้ไม่อ่านเลย
ผมไม่รู้เรื่องก็เลยบอกว่าพี่รู้เรื่องพี่อ่านแทน
ไม่แต่ แต่พี่ก็จะอ่านแบบคนที่เข้าใจแล้วนะ
แต่สรุปว่าคุณอุ๊งอิ๊งหรือคุณตุ้งติง
คุณอุ๊งอิ๊ง
โอเค
คือคุณไหมเนี่ยเขาออกมาโต้คุณอุ๊งอิ๊งดีนะไม่ผิดที่คุณไหมนะ ถ้าผิดที่คุณไหม มันจะสนุกกว่านี้
ดีแล้ว
โอเค
ผิดที่คุณอุ๊งอิ๊งดีแล้ว
คุณไหมเนี่ยเขาออกมาโต้คุณอุ๊งอิ๊งนะแล้วโซเชียลก็เดือดมากเลยนะคะยังไม่พอคือคุณนิพิษซึ่งเป็นสสพัทลุงเป็นอดีตสสพัทลุงนะออกมาโพสต์นะคะถึงขั้นว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมีสายเลือดของคุณพ่อเต็มเปี่ยมและกำลังเดินตามรอยเท้าพ่อจากนี้ประเทศก็จะเป็นดังอดีตที่พ่อเคยทำ
ครับ ดีหรือไม่ดี
คิดเอง
ดีหรือไม่ดีไม่รู้
เขาไม่ได้พูดนะคุณอุ๊งอิ๊งออกมาพูดถึงแบงค์ชาติแบบนี้มันรุนแรงอันน้ผู้ใหญ่ติงไว้
อ้าวี ครับ
มันรุนแรงและปิดท้ายด้วยการให้กำลังใจผู้ว่าแบงค์ชาติแต่อันแรกเขาไม่ได้พูดนะว่าดีหรือไม่ดี
แต่ว่ามี นิดนึง
นิดหนึ่ง
นิด
นิดหนึ่งนิดหนึ่งเพื่อให้เข้าใจง่ายแล้วหลังจากนั้นนะคะนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์แล้วก็คือคุณเจิมทรัพย์ปิ่นทองเนี่ยนะคะซึ่งเป็นอดีตวุฒิสมาชิกด้วยออกมาแชร์คลิปคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็มีการเขียนแคปชั่นบอกว่าถ้าอยากเห็นพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองที่แท้จริงคนของพรรคเพื่อไทยต้องช่วยกันเปลี่ยนหัวหน้าพรรค
นึง ครับ
หรือลาออกจากพรรคหากอยู่ต่อไปประเทศชาติจะเสียหาย
เปลี่ยนเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้นะ อันนี้ไม่รู้นะ
จะเปลี่ยนเป็นใครล่ะ
อันนี้ไม่รู้นะต่อมาคุณสุทธิชัยหยุ่นคนนี้รู้เรื่องเยอะที่สุดเลยนะอดีตผู้ก่อตั้งสำนักพิมพ์ชื่อดังออกมาโพสต์ว่าใครเขียนสคริปต์ให้คุณอุ๊งอิ๊งเขียนแบบนี้มันประสงค์ร้ายชัดๆปล่อยถ้อยคำเหล่านี้ออกมาทำร้ายตัวเองทำไมประเด็นไม่ได้อยู่ที่แบงค์ชาติวิจารณ์ไม่ได้แต่หัวหน้าพรรคมีความรู้เรื่องแบงค์ชาติแค่ไหน ยังต่ออีกว่าธนาคารของรัฐไม่ใช่ของรัฐบาลธนาคารเป็นของรัฐไม่ใช่รัฐบาล
โอ้โหยาวเลย ก็คือของประเทศชาติ
สื่อของรัฐไม่ใช่ของรัฐบาลถูกต้องอันนี้คุณเข้าใจถูกของรัฐคือของประชาชน
ถูกต้อง
นึกออกไหมแต่ตอนนี้ประชาชนก็เป็นสองฝ่ายเหมือนกัน เอ๊ะลดดอกเบี้ยก็ดีเอ๊ะแล้วไม่ลดเพราะอะไร
พี่นะผมอยากรู้แล้วถ้าลดดอกเบี้ยเนี่ย มันมีข้อเสียหายยังไง
แบงก์ชาติออกมาบอกว่าการลดดอกเบี้ยนั้นที่ทำไม่ได้และยังไม่ควรทำเกิดจากว่าเศรษฐกิจของบ้านเรายังไม่มีเสถียรภาพ นั่นหมายความว่าภาวะเงินเฟ้อต่างๆจะเกิดขึ้นเกิดจากว่าเราก่อหนี้เกินตัวเช่นนิกกี้ซื้อบ้าน
ครับ
นิกกี้ไม่ได้มีเงินขนาดนั้นดอกเบี้ยมันต่ำนี่
ผมมี100ผมซื้อ1,000
ดอกเบี้ยมันต่ำนิกกี้บอกโอ๊ยถ้าดอกเบี้ยต่ำนี้หนูไหว หนูก่อหนี้เกินตัวเลยทั้งที่เงินหนูไม่พอ
ครับ ครับ
แบงก์ชาติเขามองระยะยาวคือการรักษาสมดุลของเงินเนี่ยระยะยาวเพื่อไม่ให้เกิดภาวะเงินเฟ้อภาวะเงินเฟ้อคือ การที่ข้าวของแพงขึ้นพูดง่ายๆเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่จัดการเรื่องภาวะเงินเฟ้อได้ดีที่สุดนะคือเราอาจจะมองว่าเศรษฐกิจบ้านเราแย่แต่แบงก์ชาติบอกไม่ใช่มีประเทศอื่นที่หนักกว่าเรา
เหมือนพวกเวเนซุเอลา ครับ มีเยอะ
แต่เราเนี่ยถือว่าทำได้ดีแล้วตอนนี้
ครับ
ก็เลยยังไม่อยากให้มีการลดดอกเบี้ยคืออยากให้เศรษฐกิจมันแบบมีเสถียรภาพมากกว่านี้ก่อนนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยด้านเพื่อไทยเองพอเขาโดนทัวร์ลงหลายคนจากเพื่อไทยก็ออกมาโต้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วรัฐบาลเนี่ยไม่ได้แทรกแซงความเป็นอิสระของแบงก์ชาตินะ
ครับ
และการที่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยแสดงออกทางความคิดเนี่ยคือต้องการให้แบงก์ชาติรับฟังเสียงของรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเมื่อรัฐบาลกำหนดเป้าหมายในการฟื้นฟูและผลักดันเศรษฐกิจให้เติบโตไปด้วยกันเพื่อการพัฒนาประเทศ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง